วันนี้มาชมมวยไทยคาดเชือกในรุ่นน้ำหนัก 69 กิโลกรัม ระหว่างมุมขาวที่เห็นอยู่นี้ก็คือซุปเปอร์เจ๋ง พีเค แสนชัยมวยไทยยิม อายุ 24 ปี สูง 179 เซนติเมตร มาจากประเทศ สปป.ลาว ส่วนมุมดำ เพชรบางสะเล ปออ่าวทะเล บางสะเล อายุ 27 ปี สูง 175 เซนติเมตร มาจากจังหวัดสุรินทร์ประเทศไทยนะครับ เพชรบางสะเลนะครับ วันนี้สุรินทร์กับ สปป.ลาวนะครับ มาดูว่าระหว่างไทยกับลาว บ้านพี่เมืองน้อง ใครจะได้รับการชูมือนะครับ ไฟต์ล่าสุดก็ชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะครับ มาดูยกที่ 1 กันได้เลยนะครับ เตะไปก่อนเลย ยับอีกครั้งหนึ่ง ซุปเปอร์เจ๋ง ซุปเปอร์เจ๋ง ยับยับแล้วก็เตะพับนอก ถีบ เพชรบางสะเลยังบุเอาขึ้นแล้วโดนหมัดขึ้นกัน ซุปเปอร์เจ๋ง เอากอดสอดมือกันอยู่ เอากรรมการแยกมา หมัดเข้าหน้า ถีบ หมัดเข้าหน้าครั้งหนึ่ง โอ้ ซุปเปอร์เจ๋งตอนนี้เดินบวกแล้วถีบ แทงเขา อ๋อ เพชรบางสะเลล็อกคอไว้ ล็อกคอไว้ อ๋อ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา กรรมการแยกมา เพชรบางสะเลเรียกสั้นๆว่าเพชรดีกว่านะครับ เตะวืด ซุปเปอร์เจ๋งถีบ เพชรหมัดสองเข้าหน้าขึ้นกัน ซุปเปอร์เจ๋งเตะพับนอก ตอนนี้เพชรเดินบ้างแล้วนะครับ จะเอาคืนแล้ว เพชรยับ ซุปเปอร์เจ๋งเตะอ้อ หมัดสองเข้าหน้าเลย แต่ยังโดนการ์ดอยู่นะครับ เพชรนี่มาเป็นชุดเหมือนกันนะครับ กรรมการแยกมาก่อน เจ้าซุปเปอร์เจ๋งยับ หมัดสองเข้าหน้าเตะตาม ถีบ เตะ โอ้ ซุปเปอร์เจ๋งเล่นหนักขึ้นมาถีบไว้ เอาเตะ จะกวาดล่างไม่ล้มนะครับ ซุปเปอร์เจ๋งหมัดแล้วก็เตะตาม เพชรหาจังหวะเอาคืนแล้ว เพชรยับ ซุปเปอร์เจ๋งหมัดแล้วเตะพับนอก เตะ ซุปเปอร์เจ๋งวางแข้งหนักๆเลย เพชรจะต่อยโดนถีบไว้ ซุปเปอร์เจ๋งหมัดเข้าหน้า หมัดเข้าหน้า โอ้ เอาศอกหมัดคืนเหมือนกัน เพชรเตะพับใน ซุปเปอร์เจ๋งถีบไว้ เอาเพชรหมัดเข้าหน้า หมัดเข้าหน้า หมัดเข้าลำตัว เอาสอดมือกันอยู่ ซุปเปอร์เจ๋งแทงเขา เอาเพชรเดินไล่แล้วตอนนี้ ซุปเปอร์เจ๋งถีบไว้ เอาเพชรหมัดเข้าหน้าเหมือนกัน ตอนนี้ไล่ต้อนแล้วเพชร ซุปเปอร์เจ๋งถีบแล้วก็หมัดยับไว้ เพชรเดินลงเพชร เดินเข้าไปก็โดนหมัด เอาเพชรหมัดเข้าหน้าลำตัว เข้าหน้า เข้าลำตัว ฟันศอก หมุนออกมา เตะพับนอกซุปเปอร์เจ๋งถีบ มาเข้าหน้า เพชรเอาคืนแล้วเพชรมาแล้วเข้าลำตัว ฟันศอกฟันศอกโอ้ดอกสุดท้ายเนี่ยวืด พยายามต้อนเข้ามุมอยู่นะครับเพชร ทีไว้เหมือนกัน ซุปเปอร์เจ๋งถีบขึ้น หาจังหวะกันอยู่ใช้สมาธิเอาเพชรซุปเปอร์เจ๋งเตะจับขาเตะขึ้นเหมือนกันเพชร หมดยกที่หนึ่งนะครับโอ้ คู่ชีสูสีกันอยู่นะครับ ระหว่างเพชรบางแสน ขอไปเพชรบางสะเลกับซุปเปอร์เจ๋งนะครับ เรียกสั้นๆว่าเพชรนะครับ ชื่อยาวไปนะครับเพชรบางสะเลเดี๋ยวอ่านผิด ผมว่าต่อกันในยกที่สองนะครับ ซุปเปอร์เจ๋งมาเข้าหน้ามาเข้าหน้าอ๋อ เพชรล็อกไว้เพชรซุปเปอร์เจ๋งแทงเขายังสอดมือกันเยอะเอากรรมการแยกมาก่อน ซุปเปอร์เจ๋งยับยับยับ เตะโอ้มันซุปเปอร์เจ๋งมาคืนเหมือนกันมัดเข้าหน้าเลย เพชรเดินลุยแล้วเพชรเดินลุยเพชรยับซุปเปอร์เจ๋งเตะสวน ยับแลกกันอยู่ ยับคืนเตะซุปเปอร์เจ๋งเพชรบันเข้าหน้ามาเข้าตัวฟันศอกเอาซุปเปอร์เจ๋งเตะขึ้น เตะมาอีกครั้งหนึ่งเอาเพชรหมัดเข้าหน้ามันโอ้โดนหมัดเสียหลักไปเลย ซุปเปอร์เจ๋งซุปเปอร์เจ๋งถือว่าเพชรเตะขึ้น เพชรไล่ต้อนเข้าไป เพชรมาข้างหน้า ฟันศอก ซุปเปอร์เจ๋งเตะขึ้น เพชรกระทีบ เพชรมาข้างหน้า โอ้ขออภัยซุปเปอร์เจ๋งมาข้างหน้าเพชรมาข้างหน้าขึ้น ซุปเปอร์เจ๋งเตะเพชรมาข้างหน้าฟันศอกโอ้ ล็อกคอไว้กอดคอมากรรมการแยกมาก่อน ตอนนี้เพชรเดินบุกเตะพร้อมนอก ซุปเปอร์เจ๋งเตะพร้อมนอกขึ้นเพชรฟันศอก ถีบ ซุปเปอร์เจ๋งมาข้างหน้า เพชรยับยับไปแล้ว เตะมาเตะขึ้นอยู่ ซุปเปอร์เจ๋งก็เตะ ถีบ ยับเข้าหน้ากันอยู่ ฟันศอกเพชร แต่ยังไม่แตกนะครับโอ้เพชรมันก็มาเข้าหน้าอยู่เหมือนกันซุปเปอร์เจ๋งเตะขึ้นโอ้หมัดสวนขึ้นเลยซุปเปอร์เจ๋งหมัดโอ้โดนหมัดของซุปเปอร์เจ๋งแล้วมีการหน่อยแล้ว ซุปเปอร์เจ๋งเดินไล่เข้าไปซุปเปอร์เจ๋งมาเข้าหน้ามาเข้าหน้าโอ้เพชรก็พยายามสวนขึ้นศอกขึ้นเหมือนกันเอาศอกวืดอยู่ เพชรมาโอ้ซุปเปอร์เจ๋งตอนนี้ไล่ตอนโอ้โดนศอกเหมือนกันซุปเปอร์เจ๋งโดนศอก กอดคอมา ล็อกคอมากรรมการแยกมา ตอนนี้เพชรเจ้าคืนแล้วนะครับโดนหมัดไปเพชรมาข้างหน้า ซุปเปอร์เจ๋งว่าไงเพชรมาข้างหน้า เพชรยังเดินต้อนอย่างเดิมนะครับเพชรมาเข้าลำตัวมาข้างหน้าโอ้ ตอนนี้ซุปเปอร์เจ๋งปล่อยให้ต่อยอยู่เอาซุปเปอร์เจ๋งหมัดข้างหน้าคืนเหมือนกันหมัดข้างหน้า หมัดข้างหน้าต่างคนต่างโดนนะครับตอนนี้ เตะซุปเปอร์เจ๋ง เตะอีกครั้งหนึ่งเพชรหมัดข้างหน้าคืนจับหมัดข้างหน้า โอ้ต่างคนต่างโดนอยู่นะครับ เพชรหมัด เป็นซุปเปอร์เจ๋งหมัดโอ้เพชรก็หมัดคืนเหมือนกันหมัดข้างหน้าคืนตอนนี้ซุปเปอร์เจ๋งโดนบ้างนะครับซุปเปอร์เจ๋งโดนบ้างซุปเปอร์เจ๋งหมัดฮุบมาหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้า เพชรเอาคืนแล้วเพชรเอาคืนเพชรมาเข้าหน้าแทงเขา แทงเขาโอ้ยืนทื่อให้แทงเขาเลยนะครับซุปเปอร์เจ๋ง หมดยกที่สองนะครับโอ้ คู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับ ต่างคนต่างโดน มาว่าตอนยกที่สามยกสุดท้ายนะครับ กรรมการสองลุย เพชรก็เตะซุปเปอร์เจ๋งก็เตะแลกเตะเพชรทีบซุปเปอร์เจ๋งทีบขอไปนะครับ โอ้มวยมันทำให้ ภาคผิดไปหน่อยก็ขอไปเอากอดคอได้ดัน ไว้กรรมการแย่งมาดีกว่า เพชรยับซุปเปอร์เจ๋งเตะพับนอก เพชรก็ยับไว้อยู่ ซุปเปอร์เจ๋งถีบไว้เพชรมาเข้าลำตัวเพชรมาข้างหน้าเพชรมาข้างหน้า ล็อกคอมากอดแขนมาล็อกไปล็อกมาอยู่กรรมการแย่งมา ต่างคนต่างโดนอยู่นะครับ ซุปเปอร์เจ๋งถีบไว้ยับไว้มาเข้าลำตัว เพชรมาข้างหน้ามาข้างหน้าโอ้มาข้างหน้าสองดอกเต็มๆเลย ซุปเปอร์เจ๋งเตะเพชรมาเพชรมาข้างหน้า ว่าไงเดินไล่ไหม หาจังหวะกันอยู่ โอ้มาข้างลำตัวมาข้างหน้า ตอนนี้ซุปเปอร์เจ๋งเจ้าคืน โดนมาแล้วโดนเจ้าคืนแล้วเตะพับใน เพชรมาข้างหน้ามาข้างลำตัวผลักออกไป เพชรว่าไงเดินเข้าไป เพชรซุปเปอร์เจ๋งเตะวางแข้งมา เพชรว่าไงเพชรฟันศอกโอ้เฉียวๆไปซุปเปอร์เจ๋งเจ้าคืน ซุปเปอร์เจ๋งเตะจับก็ได้มาเข้าหน้าเลยเพชรกอดคอมาล็อกคอมา แทงเขากันเยอะกรรมการแย่งมา ซุปเปอร์เจ๋งเดินมาเตะ ยับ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 หมัดวืดโอ้เพชรหมัดสวนเข้าหน้าเลยตอนนี้ซุปเปอร์เจ๋งเจ้าคืนแล้วนะครับเดินไล่แล้วกอดเขาเชือกกรรมการแย่งมา เพชรมาข้างหน้า ซุปเปอร์เจ๋งจะแทงเขาแทงไม่ได้โดนผลักมาโดดเขาลอยเลยซุปเปอร์เจ๋ง ตอนนี้ไล่กันแล้ว เริ่มผ่อนเกมกันแล้ว ไอ้เพชรเริ่มผ่อนเกมแล้ว เพชรหมัดเข้าหน้า โอ้ หมัดดอกนี้ก็เข้าเต็มๆ เอาเตะวืดเลยซุปเปอร์เจ๋ง เอาตอนนี้เพชรถอยวนแล้วครับ ต่างคนต่างมั่นใจแล้วก็กรรมการว่าต่อยกันอย่าเพิ่งหนีนะครับ เริ่มมั่นใจ ต่างคนต่างมั่นใจนะครับ ตอนนี้ ปลายยกที่ 3 แล้ว ปลายยกสุดท้ายแล้ว เพชรถีบไว้ ซุปเปอร์เจ๋งว่าไง ต่างคนต่างมั่นใจในผลงานตัวเองอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าใครจะคิดถูกเหมือนกรรมการแค่นั้นเอง เอาเพชร โอ้ ซุปเปอร์เจ๋งเตะหมัด หมดยกนะครับ โอ้ จบเกมไปนะครับ จบเกมก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ ต่อยได้คู่คี่สูสีกันเหลือเกินนะครับ ก็มาดูว่าใครจะได้รับการชูมือนะครับ รอลุ้นอยู่นะครับ ก็เป็นอันว่าเพชรบางสะเล ปออ่าวทะเลบางสะเล เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ โอ้ ยินดีกับผู้ชนะ เป็นกำลังใจให้ซุปเปอร์เจ๋งนะครับ